ใหม่พัชรี อรดีแบนด์เต็มชุดนะครับ แล้วก็หมอลำใจเกินร้อยเต็มวงครับผม เย็นนี้นะครับ ที่สามแยกห้วยปราบ ตลาดสมาร์ทแลนด์นะครับ ปลวกแดงจังหวัดระยองครับผม สวัสดีคุณแม่จรัสพรนะครับ จากปราจีนบุรีนะครับ ฮ้อนคักฮ้อนแน่นะครับ ตอนนี้ทีมงานคอนวอยก็เร่งน้ำอย่างเดียว ตอนนี้พักยกอยู่นะครับ เซาเมื่อยอยู่ครับ โครงสร้างขึ้นเรียบร้อย รอติดฉากติดไฟ เวทีเรียบร้อยแล้วครับ โครงสร้างนะครับ เหลือติดไฟติดฉากนะครับ สวัสดีแม่สุ ทีมงานเครื่องเสียงนะครับ กำลังจะลงตู้ลำโพง ขึ้นทัดตู้เสียงกลางเสร็จแล้ว ฮ้อนคักฮ้อนแน่ครับ ทีมงานไฟกับดาบบิวกำลังลงนะครับ กำลังจะลงไฟแล้วครับ แม่ดมจันทนรงค์สวัสดีครับ สบายดีคุณแม่จากสปป.ลาวนะครับ สู้เด้อใจเกินร้อย แดดคักครับผม แม่ชลัมพรแซ่ผู้สวัสดีครับ คุณณัฐพัฒน์นะครับ สู้แท้ใจเกินร้อยครับ สู้ของแท้ครับใจเกินร้อย <laughs> น้องเต๋าไปกินข้าวกับเบิ้งไลฟ์สดพ่อวันนี้ ผู้นำทีมงานนั่งร้านนะครับ ยุทธิชัย น้องเต๋านะครับ ยุทธิชัย ชัยเสริม ผู้นำทีมงานนะครับ นั่งร้าน แผนกจอ แผนกจอ แผนกฉากนะครับ ขับรถพร้อมนะครับ สุดยอดนะครับ ลูกชายนะครับ ตอนนี้ตั้งฮ้านได้แล้วนะครับ ย่างไปกินข้าวอยู่นะครับ อีกจักหน่อยกับขึ้นมาแล้วกับพาหมู่ตั้งติดฉากติดจอนะครับ สามแผนกสี่แผนกนะครับ น้องเต๋านี่บ่แม่นธรรมดาครับ ขับรถ 10 ล้อ ตั้งนั่งลาดติดฉากติดจอครับยุทธิชัยหรือว่าน้องเต๋านะครับ สวัสดีคุณ ธาริรัตน์นะครับ แม่ปานีด้วยนะครับสวัสดีครับแม่เงินเวลาปางโห่ด้วยนะครับผม โคกน้องนาริมห้วยสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีแม่สาครเชื่อวงคุณเพรีโสภาคำด้วยนะครับสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทางสีฐานนะครับ ฮอนคาฮอนเนี่ย โอ้เพลงมาแต่ทางไหนอยู่ ย่างนี้เพลง เต็นศิลปินเต็นหมอลำกลางเสร็จสับเรียบร้อยนะครับอันนี้ก็ที่มองนาง แม่เพ็ญนภาฟองพันธ์ อันนี้จะเป็นที่นั่งน้องแนนวัญญพร แล้วก็น้องแพรวาเหลิมชัย ส่วนมุมทางนี้ก็จะเป็น ของแม่แดงพรทิตานะครับ เต็นศิลปินเต็นใหญ่ โอ้ มื้อนี้ทีมงานขั้วก็ได้หมองอยู่ดีเถอะ ไต่ทางด่วนติ
อยู่ VIP
<laughs> ที่อยู่ VIP นะครับ พ่อที่กับพ่อหน่องนะครับอยู่ใต้ทางด่วนนะครับ
อ๋อ
นั่งเฝ้าหมูบ่
พระรามเก้า
โอ้พระรามเก้าพลาซ่า
พระรามสอง
แง้ม พ่อข่อยสลบแล้วพ่อเชียนนะครับกับคุณแม่แจ๋มทิติมานะครับ
รอรอรอ
เพื่อนนั่น
รอยังทอดอยู่นะ
โพส <laughs> ล้อยังถอด <laughs> เมียซะแล้วแดด
ไปเด้อ เขาจะย้ายเวทีอีกแล้ว
อย่าว่าใหญ่ห่านโทษ <laughs>
รอเสียวรวบเขาเรียนเลย
แดดฮ้อนนะครับแดดลมลมตกนะครับเพิ่นเปลี่ยนผ้าเบรกนะครับ <laughs>
นี่แหละเวลามาแกมบ่ายๆก็
สวัสดี แม่ปานีแม่เงินวราปังโฮนะครับสวัสดีไอ้โคกน้องหน้านะครับแม่นฤมลใจเคลื่อนนะครับ แม่ละออตีเนตสวัสดีครับแม่สาครช่วยวง สีถาดห่อนห่อนว่าสั่นยว่าถ้าสีถาดกับปวกแดงกับห่อนก็คือกันสมเสือได้ปวกแดง
มันก็หนีกันแล้ว
สวัสดีคุณจริสานะครับสวัสดีแม่สง่าด้วยนะครับ
ถ้าขึ้นเหนือนี่ยิ่งจะร้อน ผมไปอยู่ลำพูนปีหนึ่งนี่โอ้ย ว่าแต่ตอนกลางคืน
ว่ามันก็เหมือนที่เราไปนะเข้าไปนำโสมอ่ะ ย่ำกระเว้นห่อนๆย่ำขึ้นหนาวเฉย
หนาวเฉย
เธอเมื่อวันนี้ยังติดจ่อย
เป็นกำลังใจให้นะคะคุณยายเป็นพักนะครับแต่ว่ามาเที่ยวนี่เป็นสีแปลกๆ2 คืนแล้ว มีแต่ความห่อนแต่ว่าบ่มียุง
แปลกยุงโมมี
ยุงมันห่อนตายบ่คือ
แม่ ยุงมันก็ฮ้อนเป็น
อย่าว่าเด้อมือขึ้นมี
ตามรักนี่ย่ามหนาวนี่ยุ่งหน่อยเด้
เนาะ
เออ
อันนี้ย่ามร้อนยุ่งหน่อยเนาะ
เออ
มีเด้อค่ะ
ฮะ
แต่ผู้คนผู้นอนเต็มเลยมีเด้อ
บอยธรรมดาเฮานั่งอยู่ธรรมดาเฮาที่นั่งได้ติเนาะ
พอมีอยู่คือกันนอน แบบ ว่าเขียน
ขึ้นนี่พัดลม
แต่ว่ามือมา
แม่
ทาง
ที่แรก
น้องเปียโนแม่เปรี้ยวสวัสดีนะครับ
ยุ่งบ่กัดพอสองตัว
แม่ปองวันเกิดเหมาะนะครับผม
รู้สึกว่าสิกัดไปตัวหนึ่งอยู่
แม่รองดาวสมบูรณ์
กัดจะกี่ตัว
มีคิวมาเล่นทางพีบ่ทางอุดรมีบ่ยังบ่
เดือนหน้า
ใกล้อุดรอยู่ดีครับวันที่30กับ อำเภอหน้าแก่
ไปไกล
อยู่ในแผนที่ใกล้นี่ดิ พี่น้อยหามเรืองแสง FC พอกระดำครับเฝ้ากินข้าวเฝ้ามาติดฉาก <laughs> มีแต่ไทยอย่าก่อน บ่ เสื้อมานำรถเสื้อมาให้รถรับเลยจะไปปลุกตะเล็ดตน โจนาล่าก่อย รับมีดีจริงเลย สวัสดีแม่สุวรรณอินอ่อนนะครับทีมงานหนองบัวดีหมีท่าพระนะครับ ทีมงานแม่ยกทีมงานเครื่องเสียงนะครับ น้องจอดน้องจอด สวัสดีแม่ปานีครับ
ผู้ใดซื้อจอดปะ
อยู่ฟังทางสุกิจนี่แหละ
ฟังทั้งนี้
แม่นครับ มีจอด มีฟิล์มมีสุกิจ
ที่
แล้วก็มีลีคิดครับผมฟังทางนี้ ฮ้อนทุ่งจังหวัดจ้านครนายก42องศาครับ
อ๋อเราจะไป
จอดนี่ โชเฟอร์ติ
เนี่ยไม่ครับจอดนี่เป็น สุกิจเนี่ยนะ ผู้ที่ขาวๆก็มูนั่นนะ
สกิดติโชเฟอร์
<laughs> ซุปเปอร์
จะไปถามเมื่อถามแต่ว่าแต่ตะดมว่า
เรื่องกันดีๆนี่เลยไม่รู้ชื่อนะ
ว่าจะถามไม่ดีถ้าถามตะดมว่าจะถ่ายนะไปอยู่ตรงไหนวัดไหน
ไม่จะดมยังไม่ลงรถเลยอ่ะ
เหรอ
สวัสดีย่าก้อยเผ่าพันธุ์นะครับ
โอ้แต่ละคนกู
สวัสดีแม่คำตันคนกลางแม่วรพรยิ้มปิ่นนะครับ
โอ้ ตามทางนี่ไม่ต้องอย่างแล้วอยู่วัดนั่นแหละ
เมื่อคืนบ่เห็นกาดำออกได้ลูกคนนะว้ายบ่ออกจังไดออกไปทั้งลำวง ทั้งรอบเตย
จำไม่ได้เองนะ
จำลูกว่าได้ซะแล้ว
เขาแต่งตัวแบบเพลงก็บังเอิญแล้ว
แล้วแต่งหน้าบ่มีมาตรฐานเนาะแต่งหน้าบ่คือเก่า ก็จำบ่ได้
ออกไปกับบ่หมานคือหมู่ดอกแม่เอ้ย
เขามันหลายกว่า
บ่มีผู้เมตตาและสงสารเลย ออกไปไปเฮ็ดยืนหน้าลาอยู่
เซบี
ยืนเฮ็ดเซเวอยู่หมู่เพิ่นได้เงินแตกตัว
ย่ำยางจะกี่โถขาได้ออกก่อน
เจ้าของไปยืนหน้าลาอยู่แผงหลัง แม่น จักสิทกขาใดอันขึ้นก่อนจักซ้ายจักขวาจังสิหมานนำหมู่ มื้อแลงสิมีผู้สงโตนบ่มาปวกแดง
ด้วย เอาขาขวาเด้อ
เอาขาขวามาอ้ายก็เอาขาขวาขึ้นตลอดเด้
ขาขวาให้มันขวที่เป็นขวเงิน
อ้ายสิโดดขึ้นทีละสองขาเลยบัดนี้
กระโดดขึ้นใกล้
สวัสดีแม่อริยาจุนโยธานะครับ แม่ภคพรลึกทะเลนะครับ สมัครกรุงเทพเนี่ยได้เงินแถมน้ำมูนี่
ยิงคนหมอยิงหวานใหญ่เลยนะ
กับพ่อได้ค่ากับเขาวกับน้ำเลย
แต่ว่ากับป่าเชียนนี่ ยายบ่ได้มานำนี่กินข้าวนำกันซุมื้อีซุมื้อเด้
สวัสด แม่เพ็ญผกาพินทนานะครับ
ยายมานำนี่เพิ่นบ่รู้จัก
ไม่ว่าที่ไหนก็ร้อนจ้าเชียงใหม่ก็ร้อนจ้าร้อนมากกว่าทุกปี
บ่เห็นกันจักเทื่อ
เอาแล้วถ้าบ่มาเนี่ยคุณไปหาไปกินอยู่น้ำกันคุณละ
พุ่นละ ทางอีสานเฮาพุ่นละ
ผมก็ว่าเหมือนกันแม่หมายถึงว่าถ้าขึ้นไปทางภาคเหนือมันยิ่งภูเขาเยอะใช่ไหมยิ่งร้อนกว่าทางภาคอีสานอีกนะ ขนาดภาคอีสานมาแรงนี่ถ้าว่าขึ้นไปทางภูเขาที่มีเขามีอะไรผมว่าคงจะร้อนมากๆเลยแหละ
เมืองเหนือนี่ร้อนแท้
มากกว่าทุกปีดูแลตัวเองทุกคนเด้อใจเกินร้อยมีคนตายเพราะร้อนเยอะมากไม่รู้เป็นเพราะฉีดยาป้องกันโควิดหรือเปล่าตอนนี้โควิดมาอีกแล้วเด้อ
นั่นมาแล้วก็ว่าเรื่อง
นะ
คนบ้านป้าตายเพราะโควิด ตอนนี้ศพอยู่ที่วัดอยู่จ้าอ๋อครับแม่ต้องดูแลรักษาตัวเองนะครับยิ่งมากับหมอลำนี่คนเยอะๆอย่างนี้ก็ต้องระวังด้วย นะครับ
แต่ว่าเขาว่าผู้ใดเป็นแล้วบ่สิบ่เป็นอีกเด้
ผู้ใดเป็นแล้วสิบ่เป็นอีกเด้
กำลังระบาดอีกแล้ว
ตั้งแต่โควิด
พ่อก็เป็นแล้วสบาย
แต่ว่า เดี๋ยวนี้ร้านสาวจำกับเป็นหมออยู่นั่นแกเป็นบัตรก็เป็นกัน
ตั้งแต่ได้ยินข่าวว่ามีโควิดเริ่มเข้ามาในประเทศไทยนี่
เด้
จนว่าเดี๋ยวนี้ผมท่านได้เคยผิดนักเกียอยู่
เป็นแล้ว
คือมันรังเกียจผมว่ะ
ฉีดยาเข็มที่สองเป็นปุ๊บเลย
เด้อันนี้ก็เข็มสองแล้วแต่ว่าเป็นแล้วนะ
ฉีดยาเข็มสองมาปุ๊บติดปั๊บเลย
สวัสดีคุณรุ่งนภาหวานน้ำคำนะครับสวัสดีครับสวัสดีว่า
เป็นโควิดที่กินตั้งแต่ฟ้าทะลายโจรเชื่อบ่
ค่ะ
ไอ้กระดำเจ้า
เช้าสิบ
ถ้าได้โจรกับ
รอ
เที่ยง
คักมือขึ้นจ้า
พารา
กับพารากับยากับเสมหะ
โอ้ยขอบคุณครับ
แม่ค่ะ
ยาแก้ไอ
วันนี้
แต่ว่ายานั่นก็
แม่คำตันคนกลางวันนี้เล่นที่สามแยกห้วยปราบปลวกแดงนะครับ ตลาดสมาร์ทแลนด์
บ่ได้เอาไปหอโรงพยาบาล
สวัสดีคุณมินตาทุกคนกลางนะครับ สู้ทีมงานใจเกินร้อยทุกคน ปีนี้ฮ้อนเป็นกำลังใจให้จ้า
เกี่ยวกับบัตรแก้ภูมิแพ้นี่ล่ะ
ตามอาการ
แต่ว่าสัน
จะบ่มีไข้คิงฮ้อนคิงหยังเลย
ให้เลือกเอาระหว่างฝนกับแดดนี่ เอาแดด
กระเยี่ยวจ้ะ
นี่ว่าไง
ก็เป็นเพลียๆ
ลา